เริ่มยัง เนี่ย ยังไม่แกะเด้อ ยังไม่แกะเด้อโอเคแกะ เอาเลยดูเวลานี่เวลาโอเค
โอ้แพ็คดี
โอเคกล่องสวยงามนี่ทิ้งได้เอาไม่ใช่
อีบ้า กรรไกรสิรออะไร
โอ้
โอ้แพ็คมันแน่นหนามาก
อืม ดูกล่อง เงียบ
อยากได้บ้างอ่ะ
โอเคเรียบร้อยยังไม่ได้แกะแกะยังวะ
ยังนี่ไงต้องแกะตรงนี้ก่อน
อ๋อต้องต้องดึงโอเคต้องแค่นี้ปะ
พอแล้วมั้ง
เออโอเค